หวังพึ่งผัวฝรั่ง ไม่ผิดใครๆก็หวังพึ่งทางนั้นแหละ นะคนที่โชคดีได้ผัวฝรั่งเลี้ยงได้ดูแลได้จนตลอดทั้งชีวิตนั่นคือบุญวาสนานะคะย้ำไม่ผิดเลยทุกกรณีหรือคนที่จะลุกขึ้นมาทำงานเนาะเลือกพอใจในสิ่งที่สามีฝรั่งทำให้กับเราได้และสิ่งไหนที่เขาทำให้กับเราไม่ได้เราก็ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาหาเองมันเป็นข้อกรณีเปรียบเทียบกันไม่ได้มันเป็นการตกลงของ ครอบครัวหรือคู่สามีนั้นๆเท่านั้นนะคะวันนี้มาพูดประเด็นว่าอ่ะผัวเลี้ยงไม่ดีเหรอ อืมมีผัวเลี้ยงแล้วจะไปทำงานทำไม นะคะ เออ ชีวิตลำบากมามากเยอะแล้วในเมื่อเขาอยากจะเลี้ยงให้เขาเลี้ยงไปสิ ถูกไม่ผิดนะคะอืม เนาะโชคดีบุญวาสนาดีก็ขอให้โชคดีตลอดไปนั่นคือคำเปรียบเทียบที่เราพูดคุยกันในกรณีในบ้านยายจ๋ามีทุกๆกรณีเคสแตกต่างกันไปนะคะเพราะความจีรังยั่งยืนตลอดปีตลอดไป มัน ไม่มีจริงแต่ถ้าคู่ไหนเขารักษาเนาะ กันไว้ได้หรือเป็นคู่แท้คู่จริงเขาอยู่กันจนนาทีสุดท้ายอันนั้นคือคู่ของเขาจริงๆนะคะไม่ใช่ว่ามานั่งคุยพูดเปรียบเทียบว่าเมียฝรั่งต้องทำงานทำงานถึงจะเข้มแข็งถึงจะยืนหยัดอยู่ได้อันนั้นพูดถึงถ้าเกิดปัญหาชีวิต ระหว่างทาง ของการก้าวของชีวิตคู่คนไม่ทำงานถ้ารอบคอบได้เงินจากผัวแล้วรู้จักเก็บ นะรู้จักกำรู้จักแบ่งปันไว้ป้องกันตัวเองก็ปลอดภัยเช่นกันนะคะอันนี้ยายจ๋าขอย้ำเนาะ สิ่งที่ผิดพลาดของรุ่นเก่าๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังคือหนึ่งสบายสองผัวรวยสามเงินไม่มีในบัญชีตัวเองเพราะไปไหนผัวเป็นคนจ่ายผัวรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่สบายอยากได้อะไรคือเขาทำให้อืมนั่นคือความ เขาเรียกว่านางฟ้าตกสวรรค์วันที่หมดรักกัน ไม่มีใครคิดหรอกค่ะพี่น้องค่ะว่าเราได้ผัวมาผัวจะต้องทิ้งเราเราก็อยากได้ผัวที่อยู่ด้วยกันเนาะผัวฝรั่งเนี่ยมาอยู่ต่างแดนเนี่ยด้วยกันตลอดไปยันเราตุยกันทางนั้นแหละนั่นคือความฝันขั้นต้นของผู้หญิงเราและยายจ๋าก็เชื่อเหมือนกันว่าฝรั่งตอนรักเราเขาไม่ได้คิดว่าเอาเรามาแล้วจะเอาเรามาทิ้งหรอกพี่น้องขามันอยู่ในจุดความรักและการใส่ใจแต่การเปลี่ยนแปลงไปมันอยู่ละนะอยู่ยะระยะขณะเวลาที่เราร่วมกันสุดท้ายแล้วถึงเวลาหมดรักหรือว่าช่วงเวลาไม่มีความสุขของกันและกันฝรั่งเขามักจะเลือก ความสุขในชีวิตเขาอย่าลืมข้อนี้นะ ไม่มีใครให้ตัวเขา ให้คนอื่นได้สบาย กว่าตัวเองคำนี้ยังย้ำเสมอ ถึงแม้เขาจะรักเราขนาดไหนนะเออเขาช่วงระหว่างเวลาเขารักเรา เขาก็ได้มีความสุข อ่ะกับเราไปด้วยและเขาก็จะต้องพร้อมเขาก็พร้อมที่จะดูแลด้วยแรงเงิน พลัง ที่เขาช่วยเหลือเราได้เราต้องคิดในข้อนี้เพราะคำว่าจีรังยั่งยืนอืมตลอดปีตลอดไปยันเราตุยมันเป็นความฝันมันเป็นความหวังของทุกๆคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมกับตัวเราอืมนี่คือปัจจัยที่เราต้องมีสติและตั้งนะฮะการที่ได้ผัวเลี้ยงก็เป็นความโชคดีอยู่แล้วหลายๆคนอยากได้ผัวดีผัวรวยผัวให้ได้ผัวเลี้ยงดูชีวิตเราลำบากทุกคนยอมรับเลยว่าสาวๆที่มาจากเมืองไทยเนี่ยลำบากยายจ๋าก็ลำบากมาก่อนมาอยู่ที่นี่ก็ลำบากแต่ภูมิใจที่ได้ลำบากเพราะได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นอิสระในชีวิตนะคะอืมเพราะชีวิตเริ่มต้นวันแรกของยายจ๋ากับทุกคนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนควรคิดว่าจุดเริ่มต้นของเราเป็นยังไงถ้าเรามองว่าตัวเราได้แบบนี้แล้วเราโชคดีนะในมุมของเรานะอืมก็จงรักษาความโชคดีนั้นไว้ตราบเท่าที่เราทำได้ ไม่มีใครการันตีได้เลยว่าพรุ่งนี้อืมจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะไม่มีใครการันตีตัวยายจ๋าย้ำอยู่กับสามีมายี่สิบสี่ปียายจ๋าก็ไม่การันตีว่าพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราแต่ความมั่นใจในวันนี้กับการเดินทางชีวิตมาแล้วได้เห็นปัญหาของทุกๆคน ที่ผิดพลาดนะคะเพราะความประมาทในชีวิต อ่าในเมื่อเราอยู่ในระหว่างการเห็นภาพให้เราได้ชัดว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปในวันข้างหน้าอืมถ้าเกิดเราล้มขึ้นมาตัวเราที่จะแย่หาใครช่วยก็ไม่มีคำนี้มันจะสะกิดขึ้นมาในหัวนะคะจากการได้ดูหรือได้ฟังเรื่องคนอื่นเอามาสะกิดและย้ำคิดย้ำเตือนสติของตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองในวันข้างหน้าถ้าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็สาธุบุญนะคะอืมปกปักรักษาภาวนาให้อยู่แบบนี้ตลอดไป มันก็แค่นั้นนะทุกคนไม่ได้ตำหนิติใครยายจ๋าไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบว่าเป็นเมียฝรั่งต้องทำงานนะคะเอออยู่ให้ผัวเลี้ยงเดี๋ยววันนึงผัวทิ้งนี่มันเป็นคำพูดจริงแต่สิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องเอาถอยหลังมาสะกิดตั้งสติเตือนตัวเองว่าถึงแม้วันนี้ฉันจะอยู่อย่างนี้นะฉันก็จะปกป้องตัวเองฉันก็จะเก็บในส่วนที่เขาให้อย่าลืมนะคะคนทำงานเก่งน่าอิจฉา เนาะได้เงินเข้ามานะคะแต่คนที่น่าอิจฉาที่สุดของที่สุดในบรรดาเมียฝรั่งเนี่ยคือคนเก็บเงินเก่งไม่มากก็เก็บน้อยก็เก็บขอให้เก็บเพราะส่วนที่เก็บไว้นั่นแหละมันจะเป็นส่วนที่ support ตัวเราถ้าเกิดปัญหาในชีวิตตัวเราจริงๆเพราะชีวิตเราช่วยเหลือคนอื่นเงินนะเขาเรียกว่าไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับไม่มี ไปแล้วไปรับไม่เคยกลับมาส่วนมาก ให้คิดในข้อนี้นะคะทุกคน เนาะ อ่าการพูดวิดีโอยายจ๋าจะแยกแยงเป็นเคสเคสเนาะมีทั้งเคสเมียน้อยมีทั้งเคสเมียหลวงมีทั้งเคสสำรองนะเพราะฉะนั้นแยกแยะนะทุกคนอย่าเอาไปเหมารวมในแบบนั้นนะอืมก็ขอให้ทุกคนโชคดีในแบบของตัวเองเนาะคนที่มีสามีเลี้ยงอ่าก็ขอให้โชคดีไปตลอดเนาะตราบเท่าชีวิตของคู่ของตัวเองนะคะคนไหนที่ได้ทำงานก็จงภูมิใจที่เราได้ทำงานเพราะว่า การเดินทางของชีวิตเนาะเส้นทางหรือจุดเริ่มต้นมันแตกต่างกันเราจะห่วงไปเปรียบเทียบว่าชีวิตเราต้องลำบากมีผัวฝรั่งต้องทำงานฉันก็อยากเป็นคุณนายเหมือนคนอื่นเขาแต่ทำไมชีวิตฉันไม่ได้อย่าไปเสียเวลาคิดในข้อนี้เพราะชีวิตเราโชคดีมาในแบบนี้นะอย่าบอกว่าโชคร้ายอืมเพราะความคิดของเราถ้าเรามองในข้อความเป็นจริง อ่าเราวัดและเปรียบเทียบใครไม่ได้เลยนะชีวิตเราคือชีวิตเราการเริ่มต้นของเราเรารู้ดีกว่าใคร นะอืมมองคนอื่นได้อิจฉาเขาได้แต่อย่าริษยาอย่าสร้างความทุกข์เข้ามาในหัวใจเราเพื่อให้เราอยู่ยากในต่างแดนนะคะสิ่งไหนทำได้ทำเนาะการสร้าง ตัวตนเนาะการการมีงานทำนะฮะการยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองลำบากตั้งแต่เราหนุ่มๆเนาะวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นนะมันถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บทุกคนแต่เราจะเข้มแข็งมากๆกับเปรียบเทียบคนที่สบายตลอดนะอืมอายุที่มาอยู่ในต่างแดนสามีดูแลอย่างดิบอย่างดีพอถึงสุดท้ายสามีตุยหรือว่าเลิกลากันบอกเลยนะเขาจะต้องมาลุกเรียนรู้ใหม่เพราะตอนนั้นเขาประมาทในตัวเองมีคนดูแลแต่คนที่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่อืมอันนี้พูดความเป็นจริงให้ฟังเลยนะคนที่โดนเลี้ยงแบบบุฟเฟ่อ่ะผัวให้ขึ้นรถเมล์ไปเองรับผิดชอบเองหางานเองทำงานเองมีสังคมเป็นของตัวเองถ้าถึงเวลาผัวทิ้งหรือผัวตุยเราจะเข้มแข็งกว่าก็แค่นี้เองที่เราจะมาวัดกันนะคะก็แค่นี้สุดท้ายแล้วคนมาอยู่ต่างแดนไม่ว่าอยู่ในณขณะไหนอยู่แบบเป็นแม่บ้านเนาะอืมหรือว่าอยู่แบบทำงานอืมถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้โลกออนไลน์มีโอกาสให้เราได้รับรู้ทุกเรื่องราวนะคะเราจะเอาสิ่งไหนมาปรับแล้วมาเช็คแล้วมาเรียนรู้ตัวเองก็แค่นั้นมันอยู่ที่ตัวของคุณ ไม่ใช่ยายจ๋าและทุกเรื่องราวที่เราเอามาพูดคุยกันเด้อพี่น้องเอ๋ยนะคะเนาะเคลียร์จบอืม ยังเข้าใจนะคะถ้าไม่เข้าใจก็บ่รู้สิเว้าจังใดแล้วพี่น้องอ่ะไปไปเติมอาหารให้นกละทุกวันนะคะอุ้ยความสุขของยายจ๋าก็ประมาณนี้แหละจ้าได้เว้าได้คุยกับพี่น้องแล้วก็ได้ชมนกหลังบ้านในภาพที่สวยงามทุกทุกวันนะคะ สุขได้ที่ใจเรานะถ้าพึงพอใจในสิ่งที่เรามีเราได้เราอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขนะอย่าคิดให้ใครมาสร้างความสุขให้กับตัวเองเหมือนกับอย่าหวังให้ใครมาดูแล support เราร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ตลอดกาลตลอดปีนะคนอื่นเขาได้มันจะเป็นเราหรือไม่แต่ถ้าเราได้มาก็รักษาไว้ให้ดีแค่นั้นเองแหละง่ายๆอืมจบนะคะเขี่ยเอาไปไปเก็บของก่อนนะ